วันนี้ค่ะมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ ยำยำสูตรเด็ดแซ่บซี้ดเข้าเส้นเด็ดเกินต้าน
มันมีความเหมือนเรายังไงบ้าง
ซี้ดเหรอ ก็น่าจะเด็ดเหมือนกัน ค่ะ
ทั้งเด็ดทั้งซีดเลยเหรอคะ
เด็ดเฉยๆก็ได้ค่ะ
เออ
ซี้ดมากเดี๋ยวโรคกระเพาะถาม
จุดเริ่มต้นของเรากับยำยำ มันช่วยยังไงมาตอบโจทย์ยังไงบ้างกับความไว
เออ
จริงๆโบเป็นคนชอบ ทานเส้นมาก แล้วก็เส้นยำยำก็ไม่เหมือนกับเส้นอย่างอื่นเลย ก็คือมีความเหนียวนุ่ม แบบไม่ว่าจะลวกยังไงมาก็คือรอด
อืม
อร่อย
เรื่องของรสชาติก็คือแบบว่าตอบโจทย์ทุกรสชาติเลยเออ
อันนี้ถูกใจ ส่วนตัวเลย ทานจนไม่ทานอย่างอื่นเลย อันนี้เรื่องจริง จริงๆจริงๆวันนี้มาเปิดตัวเห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปูจริงๆ แต่ว่าจริงๆมีรสที่ชอบ ก็คือ spicy lobster แต่
รสใหม่ทั้งสองรสเลย
คือจริงๆเราควรจะตอบว่าเราชอบรสที่เปิดตัวแต่เราก็ชอบรสนี้เหมือนกันแต่จริงๆรสมันเกินต้านมากค่ะคือหนูทานทุกวัน
ฝาก
ฝากหน่อยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจ
ค่ะก็วันนี้นะคะโบกี้ก็ขอมาฝากยำยำสูตรเด็ดไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ต้องลองรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ถ้าถามถึงความสำเร็จของคอนเสิร์ตของพี่ก่อน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆมันเหนือความคาดหมายมากๆค่ะโบไม่เคยวาดฝันว่าตัวเองจะได้มีคอนเสิร์ตของตัวเอง คือถ้าให้พูดจริงๆโบเป็นคนแบบว่าไม่ได้มั่นใจขนาดที่จะแบบต้องจัดอะไรที่แบบงานใหญ่ๆแล้วเป็นงานที่เป็นของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าก็มีความกดดันตัวเองสูง แล้วก็อยากให้มันออกมาทัชผู้ชมที่สุดโดยที่เป็นตัวเองอยู่
แล้วมันแบบน้ำตารื้น
สุด
แต่เราก็ทำให้พี่กระเทยน้ำตาแตกกันได้
ๆ น้องกระเทยก็น้ำตาแตกเองเหมือนกัน
คือคิดเหมือนกันไหมว่าต้องมีซีนนี้เกิดขึ้นสำหรับเรา
ตอนแรกจริงคิดว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าจริงๆเป็นคนแบบว่า จริงๆเป็นคนแบบว่าถ้าร้องเพลงก็รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนของการทำงาน แต่จริงๆก็ต้องยอมรับว่าหนูก็เป็นคนใช้อารมณ์ร่วมในการทำงานเหมือนกัน ไม่ได้หมายถึงหนูวีนนะ แต่หนูหมายถึงว่าหนูใช้อารมณ์ของตัวเองสร้างผลงานขึ้นมา แล้วเวลาร้องอ่ะบางทีมันก็หยุดไม่ได้ที่มันจะมีอารมณ์นั้นขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยนี่เราอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆหรอ นี่เวทีนี้เป็นของเราจริงๆหรอทุกคนมาเพื่อดูเรา ในระหว่างร้องก็ไม่หยุดคิดเลยอ่ะ คิดเรื่องนี้ตลอดแล้วก็ภูมิใจ แล้วก็ตอนแรกว่าจะยังไงก็ห้ามร้องอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้ำตาไหลแล้วมันเลอะแล้วมันแบบ มันไม่สวย <laughs> เราแต่งหน้ามา8 ชั่วโมงไม่ได้
อย่างวันนั้นที่อินยิ่งกว่าเพลงก็คือบรรยากาศกับแฟนๆที่มา
ใช่ค่ะ
เออ
คือมันโอ้รู้สึกว่าชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วจริงๆที่แบบเกิดมาแล้วเราได้รับสิ่งนี้จากแฟนๆอะ
หลังเวทีหลังจากที่จบไปแล้วมันมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ มันจบไปด้วยอะไร
มันจบไปด้วยมันเริ่มต้นด้วยความวุ่นวาย สุดๆแบบว่าเปลี่ยนชุดแบบเปลี่ยนกันแล้วทุกคนแบบทำงานเต็มที่มากทั้งแสงสีเสียงรวมถึงแบบสไตล์ลงสไตลิสต์แต่ละคนคือเบื้องหลังคือมันมากจริงๆเพราะว่า มันต้องเป็นการทำงานร่วมกันแล้วก็ต้องมีเรื่องส่วนตัวหลายๆอย่างที่แบบเป็นปัญหาสุขภาพที่แบบเขาก็ต้องควบคุมเราก็ต้องคุมเพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ สุดๆ
สำหรับโบกี้เองความพอใจ100%ไหมฮะ
จริงๆถ้าโบตอบโบก็คิดว่าร้อยไหมอะก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ว่าพอใจอย่างมาก ในชีวิตค่ะ
จบแบบ ได้ดั่งใจความราคาที่ตั้งใจ
จริงๆจริงๆหนูตั้งใจทำงานอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะไรไว้เลยว่าจะต้องมีผลตอบรับยังไงเพราะว่าหนูไม่กล้าวางหรือฝันอะไรไว้เลยเพราะว่ากลัวฝันไปแล้วมันพอมันไม่เป็นจริงแล้วคนที่เป็น perfectionist มันรู้สึกแบบทำไมฉันทำนี้ไม่ได้ก็เลยแบบไม่หวังอะไรเลยก็คือหวังแค่ว่างานจะเสร็จตามที่เราต้องการแล้วก็ตอบโจทย์กับคนที่มาฟังจริงๆเพราะว่าเรา ไม่ได้คิดในแง่ว่าเราต้องเป็นยังไงแต่เราคิดในแง่ว่าคนฟังอยากฟังอะไรจากเราด้วย
หลังจากที่ของเราจบไปดราม่าไม่จบค่ะมีเรื่องดราม่าเรื่องชุดของเรา
ดราม่าชุดใช่ไหมคะจริงๆ จริงๆก็ ต่างความคิดเห็นก็ <laughs> หนูก็ไม่รู้หนูก็รู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ชุดเนี่ยมันไม่ใช่แต่งแบบสักแต่ฉันจะโป๊จะโป๊อะมันมองข้ามความโป๊หรืออะไรนี้ไปแล้วหนูมองสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นศิลปะแล้วทุกขั้นตอนของกระบวนการคิดอะมันถูกคิดมาแล้วอย่างถี่ถ้วนสุดๆทั้งในเรื่องของความสวยงามในเรื่องของลักษณะในการใส่แล้วก็ถอดสะดวกบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าหนูอยู่เหนือคำดราม่าไปแล้วอะหนูโอเคนะที่แบบจะมีการ ความเห็นมีทั้งชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนอะไรเงี้ย
แสดงว่าเตรียมใจในการรับดราม่าในครั้งนี้มาไว้
ไม่ได้เตรียมใจอะไรเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าไม่ได้ เอาจริงก็ไม่รู้จะต้องคิดอะไรเพราะว่าเรารู้เจตนาของเราเองว่าสิ่งที่เราสรรสร้างมาแล้วก็ฝึกซ้อมกับมันเนี่ยขนาดชุดเนี่ยยังต้องซ้อมในการใส่หรือถอดเพื่อจับเวลาใส่ชุดเรามีแบบบางเพลงใส่แค่ต้องถอด1วินาทีบางเพลงต้องถอด3วินาทีเนี่ยที่วิธีการที่จะถอดมันคือ กระบวนการคิดเรายอมเป็นหินเพื่อเรายอมกรองแต่ละอย่างให้คนดูดูมาแล้วเพราะฉะนั้น ใครดราม่า เชิญค่ะ <laughs> หนูไม่ค่อยนอยนะหนูรู้สึกว่า หนูถ้านอยหนูรู้สึกหนูจะนอยกับความคิดที่หนูคิดไว้แล้วว่าสิ่งนี้เราทำไม่เต็มที่อะแต่ว่าสิ่งนี้เราเต็มที่มากๆแล้วถูกคิดในกระบวนการต่างๆมาแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า จริงๆทุกอย่างมันเป็นศิลปะคือหนูไม่ได้มายืนแก้ผ้าแล้วก็ดูนี่ศิลปะไม่ใช่แต่ว่าทุกอย่างมันคือกระบวนการคิดที่มันมีความเหมาะสมในรูปแบบของหนูระดับหนึ่งแล้วเพราะว่านี่ก็คือคอนเสิร์ต ใช่เพราะฉะนั้นดราม่าเลย
เรามีส่วนช่วยตรงนี้ด้วยไหม
ค่ะก็จริงๆจริงๆต้นตอความคิดเอาจริงในความยุ่งยากของทุกคนเนี่ยแหละมันเกิดจากหนูเอง <laughs> หนูเป็นคนแบบว่าอยากให้ถอดชุดระหว่างเพลงเพื่อแบบหนู แบบ research มาว่าคนส่วนใหญ่ที่มาดูหนูนอกจากดูและแบบฟังเพลงแล้วก็ยังอยากเห็นชุดด้วยก็รู้สึกว่า มันคงจะดีถ้าเรามีอะไรเซอร์ไพรส์มีลูกเล่นกิมมิคของชุดที่ถอดได้เลยแต่ยังสวยอยู่ใส่ทับมันหลายๆชั้นแล้วก็ถอดทีละอันเพื่อ คนจะได้เห็นตั้งแต่ลุคที่มันสง่างามลุคกลางๆแบบมีความ glam จนถึงลุคสุดท้ายที่มีความเซ็กซี่นิดหน่อยแต่ก็ยังมี ความลางตาอยู่
เพราะว่ามันโต
โป๊เหรอ
ตอนที่ใส่
จริงๆก็มีการ save ในทุกขั้นตอนของชุดนะคะว่า จุดไหนที่มันดูโป๊ไปเราก็ไม่ใช่สักแต่ว่าเฮ้ยเราจะโชว์ตรงนี้มาโชว์ตรงนั้นอะไรเงี้ยจริงๆมันมีการคิดอย่างถี่ถ้วนมาแล้วค่ะแล้วก็ถามว่าโป๊ไปไหม จริงๆหนูว่าเรื่องเสื้อผ้ามันเป็นการเคารพในสิทธิส่วนบุคคลถ้าเราแต่งตัวอย่างที่ไตร่ตรองมาแล้วแล้วก็ แต่งตัวแบบที่มีกาลเทศะในแต่ละพื้นที่อ่ะอันนี้หนูว่ามันเป็นสิ่งที่ ปกติของสังคมโดยเฉพาะนี่คือการขึ้นคอนเสิร์ตอ่ะเราคงไม่ได้ใส่อะไรที่มันมิดชิดมาทั้งตัวขนาดนั้นด้วยการดีไซน์เนาะแล้วก็ นั่นแหละคิดว่าคนเราอ่ะ ควรเคารพในการ แต่งตัวแล้วก็การตัดสินใจของผู้อื่นเพราะว่า คนเราบางทีแบบว่าเสื้อเนี่ยเราใส่เสื้อเหมือนกันใส่กางเกงเหมือนกันใส่รองเท้าเหมือนกันแต่ทำไมคนอื่นมองว่าเรา จริงๆก็ ขอบคุณในทุกความคิดเห็นค่ะ นั่นแหละเอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ โอเครับได้ถ้าจะมีคนวิจารณ์หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า เรารู้ตัวว่าเราทำอะไร
แต่ว่าเรา
ได้เห็นคอมเมนต์บ้างไหมคะแบบที่เขามาเมน
เราก็ต้องตอบ
มีคอมเมนต์หลายๆด้าน
ใน ไม่ค่อยเห็น เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างแบบโบค่อนข้างโอเคมากๆแล้วเพราะว่าโบคิดว่าเป็นสิ่งที่ตั้งใจโคตรๆในการที่จะคิดขั้นตอนนี้มาแล้วเพราะว่าเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยเนาะเราก็แบบไม่ได้อยากจะโป๊สุดๆต่อหน้าคนดูขนาดนั้นเราก็ในชีวิตประจำวันโบก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนั้นไปสถานที่ราชการหรือไปเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่คิดว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
เหมือนเราก็ออกมาตอบกลับ
ตอบกลับ
หลายคนอ่านปาก
จริงๆจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะตอบ แต่ว่าจริงๆมันเป็นไทม์ไลน์ที่เหมาะสมเพราะว่าโบเหมือน
จังหวะมันได้
มันเป็นตอนนั้นโบคือเหมือนโบกะจะทำคลิปที่แบบว่าเริ่มทำคลิปเป็น EP ต่างๆเพื่อเล่าถึงเบื้องหลังของแต่ละขั้นตอนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเสียงเรื่องชุดเรื่องสไตลิสต์หรือว่าเรื่องเวทีเรื่อง stage หรือว่าเรื่องทุกเรื่องที่ดีไซน์เกี่ยวกับคอนเสิร์ตมาเพราะโบคิดว่าเบื้องหลังอะโบเป็นคนชอบถ่ายทุกอย่าง แล้วก็พอมันมีดราม่าเรื่องชุดพอดีแล้วโบก็ทำคลิปนั้นพอดีก็แบบว่าอ๋อ <laughs> เป๊ะเลย
มีพุทธนี่เหรอ
มีหนูเก็บฟุตทุกอย่างตั้งแต่ประชุมแรกๆใช่ค่ะ
เบื้องหลัง
ทุกวิถีทางที่จะทำได้เลย
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
แต่ชาวเน็ตเขาเก่งเขาอ่านปากเก่งมากเลย
อ่านปากเก่ง อ๋อหมายถึงคลิปไหนคะ
ที่เราโพสต์ว่าเราอ่านปากอ่ะ
ทำไมพี่ไม่ไปดูคลิปที่มันอธิบายว่าการดีไซน์แต่ละชุดเป็นยังไงบ้างแต่คุณพี่เลือกที่จะดูคลิปสั้นๆภายในเวลา3 วินาที
แฟนๆเขาก็แบบว่าอยากรู้ว่าเราอ่ะเมื่อกี้พูดว่าอะไร
มันไฮไลท์ไง
อ๋อ
ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์ไง
ไหนลองทำปากให้พี่ดูหน่อย
ค่ะ โอ๊ย
อ๋อ อ๋อมายังไงครับ
โอเค
อันนั้นจริงๆไม่ได้เป็นด่าใครนะคะ อันนั้นจริงๆเหมือนเป็นมีมเพราะว่าเหมือนเพื่อนจะถ่ายพอดีเพื่อนช่างหน้าช่างผมสนิทกันแล้วกำลังถ่ายโบสวยๆพอดีแล้วเขาเหมือนเล่นแบบเล่นบูลลี่กันอะแล้วเราก็โดนบูลลี่เราก็หยุดหยุดดิ
อ่า อ่าโบกี้เขาผ่านพอดี
แต่ว่าเราไม่ คนเรามันก็ต้องหยาบคายบ้างอะแต่ว่าในเมื่อมันอยู่ในจุดที่ทุกคนจ้องมองเราอยู่เราก็ไม่ได้หยาบคายแบบออกสื่อ เพราะฉะนั้นเสียงที่มันควรจะได้ยินมันก็ไม่ต้องได้ยินก็ได้ มันก็เป็นแค่ภาพที่ให้คนจินตนาการต่อ
ก็เลยดูดเสียงตัวเองอัตโนมัติไปเลย
ใช่ดูดไปเลย
ถือว่าชาวเน็ตเก่งเก่งกว่า
ก็ไปจินตนาการ
เออ
เราเพราะว่าเขาจะ
กันเอาเอง แต่ตอนแรกไม่คิดว่าคนจะสนใจอะไรแบบนี้ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหน้าหนูนั้นมันสวยดี
อ๋อ
รู้สึกว่าเหมือนเป็นคลิปที่หนูอยากได้หน้าตัวเองในลุคนั้นในห้องแต่งตัว แต่ว่ามันดันแบบนั้นไง แล้วก็คลิปนั้นแบบคนก็จะโยงว่าดราม่าด่าเรื่องชุดหรือเปล่าจริงๆคลิปนั้นลงตั้งแต่ยังไม่มีดราม่าเลยค่ะ แล้วก็พูดฮาๆกันเฉยๆเพราะว่ามันมีการล้อแบบชุดอันนั้นกันในคลิปเป็นเรื่องกันเกิดว่าแบบว่าเนี่ยแกแต่งตัวอย่างนี้ไม่มีหญิงแท้ที่ไหนเขาแต่งแบบนี้กันหรอก มีแต่กระเทยเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเล่นกัน
เป็นคนที่ถูกจังหวะเฉย
ใช่แล้วเราก็เลยเอามาเล่นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีความหมายแฝงอะไรค่ะ
อยากถ้าเกิดมันไม่เคยมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นเลยถ้ามันย้อนกลับไปได้โบคิดว่าอยากจะแต่งตัวแบบไหน
แต่งตัวแบบนั้นเลยค่ะ เย็บกันเกือบตาย จะไม่ใส่ได้ยังไงพระจงพระจันทร์โบกี้ไลอ้อนเย็บกันทีละตัวอักษรพี่สไตลิสต์แบบว่าตาแตกเพชรนี่เหมามาหมดสำเพ็ง เพราะฉะนั้น ให้โอกาส
ๆมันคือความตั้งใจ
อ่าให้โอกาส
หนูขอโอกาส
เออ
อ่า